หนูดีมันด้วยจ้า เช้าแล้วไปโรงเรียนดีกว่า ใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้า ใส่รองเท้า เอ้ย ตัวอะไรอ่ะเหมือนมีอะไรอยู่ในรองเท้าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วรองเท้าไปออกกำลังกายดีกว่า อ่ะเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปเล่นบาสแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันมีตัวอะไรอยู่ในรองเท้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ฝนตกฝนตกโอ้ยหนาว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  ฝนตก ใส่รองเท้าไปเล่นกับน้องไนล์ดีกว่า เรียบร้อยแล้วไปเล่นกับน้องดีกว่า เฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ฝนตกหนักเลยโหหญ้าก็ยาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปตัดหญ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปตัดหญ้านะครับน้องๆเราจะต้องใส่รองเท้าบูทเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน
อุ้ยป้าป้าจะใส่รองเท้าบูทไปเหรอ
มันไม่รู้ สัตว์อะไร ครับผม
เออป้าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวก่อน
ครับ ครับ อะไรเอ่ย
มันมีว่าอะไรมันแวบๆนะเนี่ย
อุ้ยคิดมากไม่มีอะไรหรอก
เอ้ยป้าเดี๋ยว
นี่เหรอ
เนี่ยขอดูหน่อย
อุ้ยย้ำลงไป
เอ้ย
เลยครับ
ป้าอย่าพึ่ง
ทำไม
มันเหมือนมีอะไรอยู่ในรองเท้าป้า
อืม
เราลองเคาะดูหน่อยดีไหมป้า
อืม
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีจริงด้วย
เฮ้ย มีเสียงด้วยกรุบกรุบกรุบด้วย
อ๋อนี่ โอ้
เฮ้ย
เสียงเซียมซีเลย
เอาเลยป้าลองเคาะดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงูอุ้ยงูจริงด้วยมามีเฮ้ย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  เฮ้ยมันมีงูจริงด้วย
มันก็มีงูนะสิป้าแล้วช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะชอบมีสัตว์อันตรายสัตว์มีพิษอยู่ในรองเท้าเราได้
เฮ้ย
อะไรดี
ป๊าป๊าช่วยด้วยอะไรอยู่ในรองเท้าหนูไม่รู้อ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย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 นั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าอ่ะอุ้ย
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน นี่ไหนข้างไหนข้างไหน
รีบถอดออกมาเลย
ทั้งสองข้างเลย
ดิ้นเลยดิ้นใหญ่เลยเอาข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อน
สองเลยเหรอ
นี่ถามก่อนตอนใส่รองเท้าอ่ะได้เขย่ารองเท้าเปล่า
ไม่
นั่นไง โอ
โอ้โหป๊าป๊าไม่รู้มีตัวอะไรอยู่ในรองเท้าพี่ดีถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราลองเคาะดูดีไหม
้ย นั่นสิ เฮ้ยโอ้ยหอยทากเต็มเลยพี่ดีดูดิ
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอโอ้ตายตาย
โอ้โหโอ้โห
ข้างนี้หนักกว่าเดิม
ตายตาย โอ้เดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆป๊าป๊า
นี่ ไหน
เขย่าป๊าเขย่าเขย่า อะไร
หมาตายหมาตาย หมาตายแล้ว
เอาเร็วป๊ารีบเขย่าเร็วเผื่อมีตัวอะไรออกมา
เว้ยโอ้โห หอยทากเต็มเลยพี่ดี
นั่นน่ะสิดูสิโอ้โหทำไมสเนลเต็มไปหมดเลยอะหอยทากเต็มไปหมดเลย
อุ้ยมันจะพากันไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ป้าป้าว่านะสงสารน่ะ
สงสารพี่ดีเหรอ
สงสารหอยทากกันสิ
เอ้ย
อยู่
โอ้โหทุกคนดูสิ
มันจะ
หอยทากน่ะมันก็มากับหน้าฝนเหมือนกันนะเนี่ย
ดูหน้ามันเมานะเมากลิ่นอะไรสักอย่าง
ดูสิป๊าป๊าหน้าฝนนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไร
เดี๋ยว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 
โอ้ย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 
เดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นอะไรคุณคุณเป็นอะไร
ตัวอะไรก็มายืนอยู่ในรองเท้าหนู
เอา
เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้อยู่ในรองเท้าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อีกแล้วนั่งก่อนนั่ง
อะไร
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ
ก่อนโอ
อะไร
ข้างไหนข้างไหน
้
ข้างนี้
ข้างนี้เหรอ
ข้างนี้เหรอ
โอ้ย เออหุย
อุ้ยป้าลองเขย่าดูป้า
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย ดูสิแมลงสาบมันเข้าไปอยู่ในรองเท้าคุณเขาได้ไงอะป้า
อุ้ยมันมีจับได้เลยเหรอ
จับได้เนี่ย
โอ้ ย
หรือว่าเขียวต้องมีอะไรอยู่ในรองเท้าหนู
ก็นี่ไงคุณเขาแมลงสาบเนี่ยเมื่อกี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
หอยทากน่ะไปอยู่ในรองเท้าพี่ดีเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยอะไรอีก
อะไรอะไร
มันมีตัวอะไรอยู่รองเท้าก็ไม่รู้อะป๊า
แล้ว
โอ้ยเอา
ป๊า
เฮ้ยอีกแล้วเอานั่งนั่งนั่งโอ้
อีกแล้วนั่ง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  โอ้ย
ย
คราวนี้จะ
ดูสิ
เป็นตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ดิ้นใหญ่เลยเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีป่ะป๊า
อุ้ย เห็นตาเห็นตา
เฮ้ย
ตามิบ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 เลย
เฮ้ยน้องไนล์หรือว่าจะเป็นงูหรือเปล่าเนี่ย
ว้าย
นี่มันกิ้งกือนี่นะ
กิ้งกือ
นั่นน่ะสิโอ้โหกิ้ง คือไปอยู่รองเท้าไหนน้องไนล์โดนมันกัดหรือเปล่าเนี่ยป้า
ยังไม่โดนนะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ดีนะเนี่ยมันไม่กัดเอาเพราะว่าขุนเขาอ่ะก็เคยโดนกัดครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วแล้วเท้าดำบวมเป่งเลยป้า
ดีนะเนี่ยยังเอามันออกมาก่อนได้อ่ะ
โอ้ดูสิโอ้สงสัยมันตกใจอ่ะมันขดเป็นวงกลมเลยอ่ะทุกคน
มันคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้า
จริงเหรอน้องไนล์
จริง
โอ้โหเอาอย่างนี้แล้วกันเมื่อกี้อ่ะน้องไนล์รู้ไหมพี่ดีอ่ะก็มีหอยทากอ่ะอยู่ในรองเท้าขุนเขาก็มีแมลงสาบอยู่ในรองเท้า ป๊าป๊าก็มีงูอยู่ในรองเท้า ถ้างั้นเราไปดูสัตว์หน้าฝนกันดีไหมไป
ดี
ถ้างั้นเราไปดูสัตว์หน้าฝนกันเลย
Let's go.
โอ้โหช่วงหน้าฝนนะครับพี่ไนล์ขุนเขาต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าช่วงหน้าฝนน่ะพวกแมลงสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะสัตว์มีพิษนะมันจะหนีน้ำขึ้นมาแล้วก็หาที่อยู่
โอ้โหอย่างเช่นนี่เลยนะกิ้งกือกิ้งกือนี่คือเยอะมากเลยนะทุกคน
ใช่ ใช่ครับพอน้ำท่วมรูมันใช่ไหมมันก็จะต้องขึ้นบกมาทีมันก็มาแอบอยู่ในรองเท้าแบบนี้แหละครับ
ไป
หนูเคยโดนแล้ว
น้องๆ เอาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราเอามันไปปล่อยดีกว่าดีไหมขวน
หนูเคยโดนแล้ว
โดนกิ้งกือใช่ไหมเจ็บไหม
เฮ้ย หยิบอยู่ในรองเท้าหนูไม่ได้เคาะไม่ได้เคาะ
อยู่ในรองเท้าเท้าเป็นสีอะไร
ดำ
อุ้ยเท้าเป็นสีดำเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเอาสัตว์ต่างๆนะไปปล่อย เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอากิ้งกือก่อน
หอยทากนี่ก็เหมือนกันนะครับดูสิเห็นไหม
โอ้โหดูมันไต่ไปข้างบนนู้นแล้ว
เห็นไหมมันไต่ขึ้นไปนู่นเลย
ใช่แล้วมีโอกาสที่จะไต่ลงไปในรองเท้าเราได้เลยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะทุกคน
นี่ ไป โอ้ยโอ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
นี่
อันนี้นี่นี่แล้วจับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมันเงี้ยว นี
นี่่ดูตัวนี้
นี่
น
ตัวใหีญ่
่ โอ้โหดูดิ เฮ้ยป้าน่ารักอ่ะ
มันไม่หูไหม
มันหลบแล้วตัวนี้มันหลบ นี่ตัวนี้มันมีตัวอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีตัวนะ
โอ้ มันอยู่ในกระดองมันอยู่ในกระดอง
ใช่
โอเคเราได้ครบหรือยังอ่ะสัตว์เรา
ยัง
ขาดนี้หรือเปล่า
งู
เอ้ย งูปลอมนะทุกคนไม่ใช่งูจริงโอเคแล้วเราจะไปปล่อยตรงไหนอ่ะป๊า
เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยตรงสนามหญ้าดีไหมครับ
ตอนนี้บรรยากาศคือฝนตกนะทุกคน เราต้อง เอาสัตว์ที่อยู่ในหน้าฝนเนี่ยไปปล่อย ไหนอะป๊า
เอาตรงนั้นดีกว่าครับเพราะว่ามันมีกองแบบหญ้าที่เราตัดไว้อยู่พวกนี้มันจะชอบกินหญ้ากินแบบพวกเศษใบไม้เปื่อยนี่ไงนี่แล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้เลยใช่
โอเคโอเค ปล่อยตรงนี้เลย
นี่ของชอบเขาเลยเนี่ย
แล้วเราก็ปล่อยหอยทากแล้วก็ กิ้งกือ
เสร็จแล
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
้ว ไปไม่ตะวันไม่ใช่เหรอ
น้องๆก็อย่าลืมนะว่าหน้าฝนต้องทำยังไงเด็กๆเวลาใส่รองเท้า
เคาะรองเท้า
ใช่เคาะรองเท้าแล้วก็ตรวจดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ในรองเท้าเราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นงูเป็นอะไรอ่ะก็จะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมคุณเขา
ใช่ ใช่มีดูกู
ใช่แล้วแต่ว่าตัวนี้มันเป็นงูปลอมนะทุกคนมันไม่ใช่งูจริงโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์แม่จ๊ะถ้าชอบหนูดีทีวีออนไลน์กับคุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ครัวปลาอาร์ตติดตามนะคะครัวปลาอาร์ตติดตามจริงๆนะครับ
ไปแล้วนะคะ